ครับ วันนี้เฮามาต่อค่าวของกิ๋นคนเมืองนะครับ ได้ไปห้าบท ป๋ายแถมสองบาทของบทตี้ 6 นะครับ วันนี้จะเป๋นบาทตี้ 3 ของบทตี้ 6 นะครับ ก็คือบาทสลัดขึ้นนะครับ หันก่อครับ หลังจากเฮาแต่งบาทรวมบาทไปแล้วนะครับ ก็เป๋นบาทตี้ 1 ของบทตี้ 6 นะครับ แล้วก็ต่อด้วยบาทก้อมนะครับ หันก่อครับ ก็เป๋นบาทตี้ 2 ของบทตี้ 6 นะครับ มาในบาทตี้ 3 ของบทตี้ 6 นี่ก็จะเป๋นบาทสลัดขึ้นนะครับ หันก่อครับ นึ่งเห็ดนางฟ้า ปอมปาอย่าเผลอ มีนักเหลือเออ เอาแป๋งเห็ดส้มนะครับ วันนั้นศัพท์หน้อยนะครับ มันเหลือนักเออ เหลือนักเหลือเออนะครับ เปลี่ยนเป๋นนักเหลือเออนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นปกติแล้วนะครับ อันนี้เป๋นฉันทลักษณ์ปกติของบาทสลัดขึ้นแล้วนะครับ เสียงลงเสียงจัตวานะครับ หรือสามัญนะครับ ตำ ตำบะเขือ บะ บะ เฮาเอาสำเนียงจาวบ้านเลยนะครับ บะ บะเขือ บะเขือ บ่าเขือ หรือบะ บะนะ จะบะนะ ถ้าอี้มันบะเนาะ บะ ใส่ไม้เอกไป บะ เขียนแบบสำเนียงจาวบ้านนะครับ บะเขือ บะเขือ เปิ้นจะเขียนเป๋นหมากเขือหรืออะหยังมันก็ โอ้ มันไพเราะไปนะครับ เอาบะเขือนี่แหละ บะเขือ บะเขือ ตำบะเขือนะครับ ทีนี้ก็มันต้องลงพิเศษแล้วครับ ส้มนะครับ หันก่อครับ ส้ม บะเขือนี่มัน ตำบะเขือนี่มันต้องกู้ไข่ต้มนะครับ ไข่ต้ม ไข่ต้มนะครับ ต้องลงไข่ต้ม ทีนี้เฮาหาสองกำตี้มาแตนนี่นะครับ อ้อย วางก็ได้นะครับ วาง อ้อย อ้อยเจือ ไข่ต้ม อ้อยเจือไข่ต้ม ทีนี้แหละครับ เสียงสามัญนะครับ ตรงท้ายวรรคตี้ 3 นะครับ งวง งวงจ๊าง ไม่ใช่งวงจ๊างแต๊นะครับ งวงจ๊างนี่มัน มือนะครับ เอาข้าวนึ่งกิบแก๊บ กิบแก๊บเหมือนงวงจ๊างนะครับ งวงจ๊าง ควาน ควานงม มางม มืองมเหมือนงวงจ๊างนะ ตี้เปิ้นเปรียบเทียบกั๋นนะครับ งวงจ๊าง ควานงม มา เลื่อม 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 เลื่อมแกวดนะ เลื่อม เลื่อมนะครับ มา เลื่อม มา เลื่อม ไม่ใช่เลี่ยมนะฮะ เลี่ยมนี่มันแหลมมา เลี่ยม อันนี้เลื่อม เลื่อม เลื่อมมาบๆ มา เลื่อม สะกดด้วยสระเอือนะครับ เลื่อมไม้เกือ เลื่อมแกวดนะ แกวดนะ แกวด เสียงตรีใจ๊ตั๋วกะนะครับ แกวดนะครับ แกวด แกวด ก้ำนะครับ มีไม้ขอจ๊างด้วย ไม้แกวดนะครับ ทีนี้เอามาเขียนเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สองนะครับ คือก๋านยืมเอาภาษาไทยนะครับ อักษรไทยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ ต๋ำ บะนะครับ บะ บะเขือ ต๋ำบะเขือ อ้อย อ้อยเจือ ไข่ ไข่ต้ม งวง จ๊าง ควาน งม เลื่อม มา เลื่อม สระเอือนะครับ เลื่อม เลื่อมแกวดนะครับ มา ยืมตั๋วคอควายนะครับ มาเป๋นตั๋วกะนะครับ เลื่อมแกวดนะครับ ทีนี้ก็มาเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้สามก้อยแล้วครับ ภาษาปริวรรตแบบตี้สามก็คือก๋านตี้ยืมเอา บ่ใจ้ยืมแล้วครับ โทษที คือก๋านเอาภาษาไทยนะครับ มาเขียนนะครับ สะกดเขียนต๋ามกำอู้ภาษาล้านนาตางบนปู้นนะครับ ต๋ำนะครับ ต๋ำ อันนี้อ่านคนไทยอ่านว่าไง ตำ มันตำฮะ มันต้องใส่ไม้จัตวาเหรอครับ ต๋ำ ต๋ำ บะ บะ บะนี่ก็ตรงนะครับ บะ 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 บ่ต้องใส่ไม้เอกแล้วก้า อย่างอี้ บะ ในภาษาไทย อี้มันบอใบไม้นะ บะนะครับ บะ อ่านบะแล้วนะครับ อ่านบะแล้วนะครับ บ่ต้องไปใส่ไม้เอกแล้วครับ บะ บะเขือ บะเขือ ต๋ำบะเขือ แต่อันนี้มันต้องใส่ เพราะว่าเก๊าเหง้ามัน ภาษาล้านนามันต้อง ถ้าบ่ใส่ไม้เอก ไม้เยาะเนี่ยมันบะนะครับ มันบะ หันก่อครับ มันก็สับสนพอสมควรนะครับ อ้อย อ้อยเจือนะครับ อ้อยเจือ เสียงจอจานแล้วก็มันเจือ ก็ต้องใส่จอจานนะครับ ไข่ ไข่ต้ม ต้มเสียงโทพิเศษนะครับ ตั๋วในภาษาล้านนานะครับ ตั๋วตะนะครับ โดนไม้ขอจ๊างไปต้มนะครับ ยืมตั๋วตอเต่านะครับ มาเป๋นตั๋วตะนะครับ ในภาษาปริวรรตแบบตี้สองนี่ครับ อ่านแบบภาษาล้านนานะครับ ต้ม ต้ม อ่านแบบ อันลุ่มนี้นะครับ อันลุ่มนี้เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ อ่านแบบภาษาไทย สะกดแบบภาษาไทยนะครับ อ่านว่าไข่ต้มนะครับ ไข่ต้ม เสียงโทปกตินะ คนไทยเปิ้นก็อ่านนี่นะ ไข่ต้มนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างคือมันเป๋นต้ม ตวยบนปู้นบ่ได้นะครับ ไปเปิบเอาคนเดียวบ่ได้นะครับ เพราะว่าเฮาเขียนหื้อคนไทย ฝรั่งมังค่า คนเมืองตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนาอ่านนะครับ เพราะฉะนั้น อ่านแล้วหื้อมันได้สำเนียงเลยนะครับ ได้สำเนียงล้านนาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาหื้อนะ เพราะฉะนั้นเฮาดัดแป๋งตั๋วนี้นะครับ ในส่วนตั๋วผมได้เอาจุดประดับไว้อี้นะครับ เพื่อหื้อฮู้ไว้ว่า อ๋อ กำตี้มีจุดประกอบไม้โทนี่หื้ออ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับ ต้มนะครับ ผมเกยหันของตี้อื่นนะครับ เปิ้นใจ๊ตั๋วเอียงนะครับ ก็บ่มีปัญหา จะใจ๊แบบไหนก็ได้ครับ จะใจ๊ตั๋วหนา ตั๋วเอียง ตั๋วขีดเส้นใต้ก็สุดแล้วแต่ สุดแล้วแต่ดัดแป๋ง แต่ขอหื้อคอมเมนต์ตังลุ่มนะครับ ว่า อ๋อ กำลักษณะอย่างอี้ขอออกเสียงโทพิเศษนะครับ อ่านออกเสียงโทพิเศษ สำหรับกำอื่นๆนะ บ่ต้องไปแป๋งเปิ้นนะครับ สะกดไปได้เลยนะครับ ต๋ามวรรณยุกต์ ต๋ามตั๋วของเปิ้นนั่นนะครับ ก็จะได้เสียงทุกเสียงในภาษาล้านนานี่นะครับ เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ งวง งวงจ๊างนะครับ จ๊างมันต้องใจ๊จอจานนะครับ ต้องใจ๊จอจานนะครับ จ๊างนะครับ จ่างนะครับ หันก่อ จ้าง เสียงโทพิเศษนะครับ ถ้าอย่างหื้อมันเป๋นจ้างนะ ลูกจ้างอะ ลูกจ้างเอาใส่จุดไอ้จ้าง หันก่อครับ จ๊างนะ จ๊างมันเสียงตรีก็ใส่ไม้ตรีนะครับ จ๊าง ใส่ไม้จัตวาก็จ่างไปเลยนะครับ ได้กู้เสียงนะครับ งวงจ๊าง ควาญ ได้ยินเสียงควาญนะ ใจ๊คอควายนะครับ ควาญ งม งมเหมือนกั๋น เลื่อม เลื่อม เลื่อมเสียงโทพิเศษแถมแล้วนะครับ ก็เอาจุดประดับไว้ เลื่อม หันก่อครับ แกวดนะครับ ได้ยินเสียงแกวดแล้วมันต้องกอไก่นะครับ แกวด เสียงแกวดมันต้องไม้ตรีนะครับ เนี่ยเสียงตรีนะครับ ได้แล้วนะครับ เราไปต่อนะครับ ได้หกบทแล้วนะครับ หกบทแล้วนะครับ อ๋อ มันกับข้าวมันนักอะนะ มันยังบ่จบง่ายๆ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่ามันถ้า 20 บทปู้นนะครับ มา 20 บทอะ ยังถ้ายังบ่จบเนี่ยครับ อ้าว เนี่ยมาเถิงแล้วครับ มา ของกิ๋นคนเมือง เครื่องครัวพรั่งพร้อม ยายแขวดแวดอ้อม ยอมใจ๋ไขว้เขว เริ่มจากน้ำพริกหนุ่มลืออีเก๋ เปิดถุงเตเอาเข้านึ่งจิ้ม แป๋งออกขะล็อกกีบสวักดุ้มดิ้ม แคบหมูจวนจิมกุ๊บกุ๊บ ไส้อั่วแอมแกมหน่อไม้ซุปแก๋ง บะค่อนก้อมลำดี คั่วถั่วเน่าเมอะต้มเป๊อะหัวปี๋ คั่วแคมากมีสูสีจิ้นปิ้ง แก๋งฮังเลว้าเหว่ขำกิ้ง แม่ย่าแม่ญิงหลีกเว้น แก๋งเห็ดลมลงงมกีบเก๊นเอี่ยง แก๋งผักเสี้ยวฝ่ายฝ่อน น้ำแก๋งหีบสด บ่หมดต้องถอน อิ่มแล้วขอนอนเติกปุ่มสักหน้อย มื้อแลงลาบควายบ่วายสับก้อย แค่ซอยๆ แจ่วคุก ลางเตื้อลาบลอเอาหมูอั่วสุก นุกๆ ดีดเด้งนวลมือ พ่องคั่วโดนเซย เยาะเย้ยวาบหวือ คนเมืองลือกิ๋นดิบบ่ได้ ดีขมเลิงแล้วบ่แก้วปุ่มไส้ อั่วครัวในเพี้ยแม้ม เลือดแดงๆ แต่งเติมคักแค้ม สดหีบลู่ๆ นวลคอ แก๋งออกเป๊า ปาน้ำลายสอ ทอดหมูยอ มาแอมเคียงข้าง กิ๋นเจเป๋นหลัก ยอดผักดอกตั้ง จิ้มน้ำพริกข่า จิ้มเนอ นึ่งเห็ดนางฟ้า ปอมปาอย่าเผลอ มีเหลือนักเออ เอาแป๋งเห็ดส้ม ตำมะเขืออ้อยเจือ ไข่ต้ม งวงก๊าง งวงจ๊าง ควานงม เลื่อมแกวด ต่อไปก็ขึ้นบทตี้ 7 แล้วนะครับ